สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BUAY คุย Podcast นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเทพยุคไททันองค์หนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าแอตลาสครับ แอตลาสนั้นเป็นยักษ์ไททัน ซึ่งเป็นลูกของเทพไออาปิทัส เทพแห่งสงคราม กับคีมิน เทพธิดาแห่งมหาสมุทร และแอตลาสนั้นยังเป็นพี่ชายของโพมิธีอุส เทพไททัน ผู้ขโมยไฟมาให้กับโลกมนุษย์ ซึ่งถ้าหากเราไม่มีเทพโพมิธีอุสแล้ว มนุษย์และบรรดาสรรพสัตว์อาจจะใช้ชีวิตบนโลกนี้ด้วยความยากลำบากก็ได้นะครับ เรื่องราวของเทพเจ้าแอตลาสนั้น มันเกิดขึ้นเมื่อเทพเจ้าโครนอสลูกของเทพยูเรนัสได้ทำการสังหารบิดาของตนเองก่อนที่จะขึ้นปกครองสวรรค์ ซึ่งต่อมาก็เกิดมหาสงคราม ระหว่างเทพไททัน เทพเจ้ายุคเก่า ซึ่งนำโดยโครนอส กับเทพโอลิมปัส เทพเจ้ายุคใหม่ ซึ่งนำโดยเทพซุส ลูกของโครนอสเอง ซึ่งในมหาสงครามนั้น เทพแอตลาสที่เป็นหลานของโครนอส ก็ได้รับหน้าที่เป็นจอมทัพ คุมไพร่พลฝั่งไททัน เข้าสู้รบรมรันกับฝั่งของเทพโอลิมปัส สงครามการแย่งชิงบัลลังก์สวรรค์ครั้งนี้ กินระยะเวลามาอย่างยาวนาน มีการทำลายล้างอย่างรุนแรง ซึ่งสร้างความเสียหายไปทุกหัวระแหง จนกระทั่งฝ่ายเทพรุ่นใหม่อย่างซุส ก็สามารถเอาชนะโครนอสได้สำเร็จ และเมื่อฝ่ายของเทพไททันเป็นฝ่ายแพ้สงคราม เทพซุสจึงทำการลงโทษเทพไททันเหล่านั้น ด้วยการส่งให้ไปอยู่ในขุมนรกทาทารัส และถูกทรมาน ยกเว้นไว้ตนหนึ่งครับ ก็คือแอตลาส ที่ถูกลงโทษหนักกว่าใครเลย ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าซุสนั้นโกรธอะไรแอตลาสขนาดนั้น เพราะว่าซุสได้ทำการส่งแอตลาสให้ไปยืนอยู่ที่แผ่นดินข้างตะวันตก และต้องคอยแบกท้องฟ้าไว้บนบ่า ซึ่งแผ่นดินข้างตะวันตกนั้นก็คือเทพยูเรนัส เทพแห่งท้องฟ้า เพื่อไม่ให้ได้ลงมารวมตัวกับเทพีไกอา เทพีแห่งแผ่นดิน ประมาณว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เทพทั้งสองผลิตลูกอย่างพวกไททันออกมาอีกครับ เรื่องราวมันน่าจะจบไปตั้งนานแล้ว ถ้าไม่มีใครไปยุ่งกับแอตลาสถึงสองครั้ง โดยครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเฮอคิวลีสที่ต้องไปทำภารกิจเอาแอปเปิลทองคำจากสวนเฮสปริเดสไปถวายพระราชา ซึ่งเฮอคิวลีสนั้นได้ไปทำการขอร้องให้แอตลาสไปเอาแอปเปิลทองคำมาให้หน่อย เพราะว่าคนที่คอยปกป้องสวนเฮสปริเดสก็คือเฮสปริเดสลูกสาวของแอตลาสนั่นเองครับ โดยเฮอคิวลีสได้ยื่นข้อเสนอว่าเขาจะแบกท้องฟ้าแทนแอตลาสจนกว่าแอตลาสจะนำผลไม้ทองคำกลับมาให้ เมื่อแอตลาสได้ยินดังนั้น ก็เห็นว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ เขาก็ตอบตกลงทันที แล้วจึงไปนำแอปเปิลทองคำกลับมาให้ แต่เมื่อแอตลาสกลับมา เขาก็ไม่ได้ให้แอปเปิลทองคำกับเฮอคิวลีส เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะต้องกลับไปแบกสวรรค์อีกแล้ว และคิดว่าเมื่อเฮอคิวลีสมีพละกำลังที่สามารถแบกสวรรค์แทนเขาได้ ก็น่าจะให้เฮอคิวลีสนั้นแบกสวรรค์แทนเขาไปตลอดเลย เดี๋ยวเขาจะเป็นผู้ที่นำแอปเปิลทองคำไปถวายแก่พระราชาเอง เฮอคิวลีส ผู้ที่พละกำลังกำลังลดลงเรื่อยๆ และเริ่มจะแบกไม่ไหวแล้ว จึงใช้ไหวพริบ หลอกลวงแอตลาสกลับไปว่า โอเค ข้าจะแบกสวรรค์แทนท่านก็ได้ แต่ว่าท่านช่วยมาแบกสวรรค์แทนข้าสักครู่ ในระหว่างที่ข้าเอาผ้ามารองบ่าเพื่อกันการบาดเจ็บ แล้วท่านค่อยยกสวรรค์กลับมาให้ข้าอีกทีหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายแล้วครับ แอตลาสก็หลงเชื่อ หลังจากนั้นเฮอคิวลีสก็รีบฉวยโอกาสเอาแอปเปิลทองคำจากมือแอตลาสไป และปล่อยให้แอตลาสแบกสวรรค์ไว้ตามเดิมครับ อีกตำนานหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของเพอร์ซิอุสผู้สังหารเมดูซ่าที่ได้เข้าไปยุ่งกับแอตลาสครับ โดยตำนานนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เพอร์ซิอุสได้ทำภารกิจสังหารเมดูซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพอร์ซิอุสก็ได้เดินทางกลับจนกระทั่งตะวันตกดิน เขาจึงต้องการหาที่พัก เพอร์ซิอุสได้ลงไปพักอยู่ในอาณาจักรของยักษ์แอตลาส ซึ่งในอาณาจักรก็มีสวนแอปเปิลทองคำอยู่ และแอตลาสก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับสวนของเขาครับ เพราะกลัวว่าจะมีคนมาขโมยแอปเปิลทองคำไป ดังนั้นเมื่อแอตลาสเห็นเพอร์ซิอุสจึงได้ทำการขับไล่ให้เพอร์ซิอุสกลับไป แต่เพอร์ซิอุสก็ร้องขอไว้ว่าเขาเป็นบุตรของซุสและเพิ่งจะทำภารกิจสังหารเมดูซ่าเสร็จ เขาต้องการแค่อาหารและที่พักผ่อน ขอให้เขาได้พักอยู่ที่อาณาจักรนี้ก่อน แอตลาสได้ยินดังนั้น ก็นึกขึ้นได้ถึงคำพยากรณ์ที่ว่าจะมีบุตรแห่งซุสมาขโมยแอปเปิลทองคำของเขาไป แอตลาสจึงทำการขับไล่เพอร์ซิอุสกลับไปอย่างหนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ แอตลาสพยายามที่จะดันเพอร์ซิอุสออกไปจากถิ่นที่อยู่ของตน เพอร์ซิอุสซึ่งแรงสู้กับแอตลาสไม่ได้ จึงทำการยกหัวเมดูซ่าขึ้นมาก่อนจะหันหน้าหนี แอตลาสที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ถูกคำสาปของเมดูซ่าเล่นงานครับ ทำให้ร่างของเขานั้นแข็งเป็นหิน โดยที่หนวดและเคราของแอตลาสนั้นก็ได้กลายเป็นผืนป่า แขนและขาก็ได้กลายเป็นหน้าผา กระดูกก็กลายเป็นหิน จนสุดท้ายแล้วร่างทั้งร่างก็ได้กลายเป็นภูเขาแอตลาสครับ เรื่องราวและชื่อของแอตลาสนั้นได้เลือนลางและจางหายไปจากความทรงจำตามกาลเวลา จนกระทั่งได้มีนักปรัชญา นักคิดภูมิศาสตร์ชาวเบลเยียม ที่มีชื่อว่าเกอราดุส เมอร์คาเทอร์ ได้นำชื่อแอตลาส เทพผู้แบกสวรรค์มาใส่ไว้บนปกหนังสือแผนที่โลก ซึ่ง นับเป็นหนังสือแผนที่โลกที่มีความทันสมัยก้าวหน้าในยุคศตวรรษที่ สิบหก โดยเขาได้วางรูปเทพแอตลาสที่กำลังแบกสวรรค์หรือลูกโลก ไว้บนหน้าแรกเคียงคู่กับชื่อหนังสือ เพื่อเป็นการสดุดีและด้วยเหตุผลนี้เอง ชื่อของแอตลาสจึงได้กลายมาเป็นชื่อหนังสือแผนที่โลก และเป็นแบบแผนที่ผู้คนในรุ่นหลังจะเรียกหนังสือประเภทนี้ว่าแอตลาสสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ครับ และด้วยอิทธิพลของหนังสือแผนที่โลกที่มีที่มามาจากตำนานเรื่องราวตำนานแห่งเทพผู้แบกสวรรค์ไว้บนบ่า นามของเทพแอตลาสก็ได้กลายมาเป็นชื่อของกระดูกสันหลังของมนุษย์ ซึ่งตรงกับข้อต่อแรกของช่วงต่อระหว่างคอกับบ่าของมนุษย์ในวงการแพทย์อีกด้วยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเทพแอตลาส ไททันผู้แบกสวรรค์ เป็นยังไงบ้างครับ มีความคิดเห็นยังไง หรืออยากให้พวกเราทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับวันนี้รายการBUAYคุย Podcast ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ